สวัสดีนะคะ สวัสดี FC นะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ เอาสวัสดี FC นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาในไลฟ์สดเนาะ ของเจ๊ตังพารวยนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แฟนช่องเจ๊ตังพารวย เจ๊ตังคนภูไทย แล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวแอดจะจุดธูปนะคะ เดี๋ยวจะจุดธูปนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปขอ3ตัวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจุดกันนะพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้านะคะ ได้แล้วค่ะ ถ่ายรูปให้ FC เบิ่งก่อน มื้อนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า วันนี้ขอเป็นกล้วยนะคะ ขออนุญาตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ให้มันสูงๆจักหน่อย FC ได้เบิ่ง ให้ได้เห็นนะคะ ตัวเลข เพราะว่า อยู่ต่ำมันจะไม่ได้เห็นนะคะ กล้องไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ เฮงๆรวยๆทั้งวันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ จะขอเป็นแบบว่า ขอรวยวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ เอ้า หันธูปไปผิดทางไหมนี่ ท่านผู้ชม บังบ่ ขยายกล้องไปทางโน้นก่อน จะได้ไม่บังนะท่านผู้ชม เริ่มบ่ จะบัง เดี๋ยวค่อยขยับนะคะ เอาสั้นนี้ก่อนพี่น้อง เห็นไหมเนาะเดี๋ยวขยายกล้องให้นะคะแป๊บหนึ่ง เผอิญว่ามีหลายกล้องนะคะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีคุณขวัญฤทัยนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องให้ FC ก่อน ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะก็ เอาเป็นโชคตามนอยไปเลยนะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ต่อด้วยตำลาวไปเลยนะคะตำนอยวันนี้นะคะอย่าลืมนะ เป็นตำนอยวันนี้แล้วก็โชคดีในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เป็นตำลาวไปด้วยเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ ขอให้3ตัวแตกนะคะ เดี๋ยวแอดจะขอจับปิงปองด้วยนะคะวันนี้ ขอจับปิงปองด้วยขอปิงปองน้ำเด้อปูเด้อ ก็แล้วพรุ่งนี้3ตัวตรงค่ะ เสียงทายลูกนะ ปิงปอง ได้เลข5ปิงปองได้เลข5พี่น้อง ปองได้เลข5นะคะ 8558 จับปิงปองได้เลข 5 นะคะ ตัวที่สองนี่คือได้เลข 8 นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็น 8558 นะคะ อันนี้แอดให้ไปในตำนอยวันนี้เลยนะคะ ตำนอยด้วยนะคะ วันนี้เนาะ 8558 นะคะ ใครที่จะเอาตัวเลขวันนี้นะคะ ไปเสี่ยงโชคลาภของตำนอยแล้วก็ต่อด้วยตำลาวพรุ่งนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เป็นไดพี่น้อง มักบ่ 8558 ตัวแรกได้มาแล้วนะคะ ตัวแรกนี่ กับตัวที่สองนี่ได้มาแล้ว ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มานะคะ แอดเห็นนะคะท่านผู้ชมก็ตัวแรกนี่ เป็นเลข 2 นะคะ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นเลข 2 เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าตัวที่สามนี้จะได้ตัวไหนนะคะ วันนี้ก็ฝาก FC นะคะ ลองเสี่ยงเป็นโชคลาภของวันนี้ดูนะคะ ตอนเย็นนะคะ ช่วง 5 โมง 6 โมง แล้วก็ 1 ทุ่มนะคะ เสี่ยงโชคดู อันนี้จะยาวไปถึงตำลาวพรุ่งนี้เลยนะคะ อันนี้ขอโชคปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาอยากมีโชคก็พิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะคะ ป๊าด เลข 2 นี่ สองตัวพี่น้อง 22 ว่าซั่น สวัสดีคุณมาร์ท อ๋อ น้องมาร์ทใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงอยู่เด้ออาจารย์น็อตนะคะ น้องมาร์ท คิดถึงอาจารย์น็อต คิดถึงทุกคนนะคะ ก็อยากจะไปเยี่ยมอยู่นะคะ คิดฮอดอยู่ค่ะน้องมาร์ท อันนี้ก็คือปู่องค์ดำพี่น้อง แอดเจ๊ตังนี่บูชามาจากอาจารย์น็อตตี้นะคะ แล้วก็บูชามาครั้งแรกนี่ ตัวเลขจำได้ว่าเลขเข้า 46 นี่แหละ ตอนนั้นมันน่าจะออก 64 หรือ 46 นี่จำไม่ได้ แต่รู้ว่าบูชามาปุ๊บนี่ปู่เมตตาให้ตัวเลขเข้าเลยนะคะ ถ้านับจากที่ปู่มาอยู่ด้วยนี่เข้ามาประมาณ เดี๋ยวนะ 7 ครั้งแล้วนะ 7 งวดแล้วนะที่เข้ามาเนี่ยประมาณ 7 งวดแล้วนะคะ ประมาณ 7 งวดแล้ว ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ก็คิดว่าปู่ท่านเมตตานะคะ ให้กับ FC เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ สายบุญที่ได้ร่วมทำบุญมากับแอดมินนะคะ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ตอนนี้แอดก็ยังทำไอ้หลังคาไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ทำแบบยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเจ๊ตังก็ว่าจะค่อยๆทำไปนะคะ ก็สายบุญใครที่อยากร่วมก็ทักทายแอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวแอดปักหมุดให้ก่อนเนาะ ปักหมุดให้กับ FC ก่อน สำหรับท่านไหนที่อยากทักเป็นเพื่อนแล้วก็ขอแนวทางตัวเลขของปู่นะคะ ID เดี๋ยวให้ ID ไว้นะคะ STANG ANG 63336 ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาก็สามารถทักแชทแอดไลน์นะคะ ก็ขอบคุณสายบุญนะคะ ตอนนั้นก็แตก3ตัวเนาะ601อ่ะ FC ถูกเยอะนะคะ วันนั้นแอดเจตังก็ได้พูดอยู่กับ FC อยู่นะคะว่าสำหรับวันนั้นเราขอเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดวันที่16ธันวานะคะ601นะคะ ที่จุดธูปได้ แต่ว่ามันไม่เข้ารัฐบาลไทยนะคะ มันมาเข้าตำลาว เจ๊ตังก็บอกว่าให้ตามไปถึงลาว แล้วทีนี้ FC ก็ถูกกันเยอะมากนะคะ ก็ได้ร่วมสายบุญมาเนาะท่านผู้ชมนะคะ ร่วมสายบุญมานะคะ มาแล้วท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะบาทนี่ ตัวสุดท้ายนี่แอดไม่มั่นใจนะ มันเลขอะไรเนาะนี่ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ซอยเนี่ยตอนนี้น่ะ ทักไปนะคะ ขอไอ้ทักมานี่ ใครที่ทักมาเดี๋ยวหลังลงไลฟ์สดแอดจะเข้าไปทักเป็นเพื่อนนะ เดี๋ยวแอดไอ้นี่ก่อน เข้าเพจนี้ก่อน แนวทางโชคลาภก่อนนะ ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูหน่อยคือเห็นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวแอดปักหมุดไว้ให้นะคะ ตัวสุดท้ายมันเป็นเลขอะไรเนาะนี่ไม่มั่นใจได้พี่น้อง มันเป็นยังไงมองไม่ชัดนะคะ แอดมองไม่ชัดนะคะท่านผู้ชมดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งเลข5เอาเหรอ เป็นเลข5เหรอพี่น้องบ่แม่นเลข3บ่โอ้มองไม่ชัดเลยเจ๊ตังก็ว่าเลข3คุณน้อยบอกว่า225คุณขวัญบอกว่าเลข6เดี๋ยวเด้อเบิ่งใหม่ก่อนโอ้ปริศนาแท้ปู่เลขบ่ชัดเลยโอ้ยท่านผู้ชมมัน 225บ่225เหรอ อาจจะเป็น225หรือ223นะคะแอดก็ไม่มั่นใจนะนี่ มองไม่ชัดเจนอ่ะไม่225ก็223นะนี่ นี่บางคนบอกว่า226 <laughs> คุณขวัญบอกว่า226 22คุณคนน้อยบอกว่า225เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนี้ส่องให้หน่อยนะคะแป๊บหนึ่ง ขอให้ FC ช่องนี้ส่องก่อนแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมนะคะลองส่องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ FC อีกช่องนี้ส่องก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง สรุปนะคะตัวเลขก็คือจะเป็น229นะคะส่วนจับปิงปองได้8558นะคะ ขอให้เป็นแนวทางวันนี้นะคะตำน้อย5 โมง6 โมงแล้วก็1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ ส่วนตำลาวแอดจุดวันนี้นะคะตามไปจนถึงตำลาวในวันพรุ่งนี้วันที่23นะคะธันวาคมพ.ศ. 2567เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเดี๋ยวยังไงแอดจะขอลงคลิปลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวใครดูไม่ทันก็ไปติดตามดูนะคะใน ภาพนิ่งนะคะแล้วก็เรียวนะคะเดี๋ยวแอดจะลงคลิปให้นะคะฝากไปติดตามด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่อยากให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการติดตามหาตัวเลขเดี๋ยวยังไงแอดจะขอลงก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ